สวัสดีครับตอนเที่ยง ก็มาทำตามสัญญาครับว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟัง คือ ผมรู้สึกมั่นใจเหลือเกินว่าพระเจ้า ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงรักและทรงพอพระทัยกับคนที่ รักษาสัญญาเช่นรักษาสัจจะพูดคำไหนทำคำนั้น นะครับไม่กลับกอกไม่โกหกไม่ชั่วร้าย นะ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าบางทีผมรู้สึกเหนื่อยรู้สึก เครียดรู้สึกอยากไปทำอย่างอื่น แต่เอ๊ะผมโพสต์ไปแล้วพูดไปแล้วว่า ผมจะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟัง ก็จะอ่านก็คือการรักษาสัจจะนั่นเอง นะ บางทีเราหลุดปากออกไปแล้วเนี่ย ว่าเราจะซื้อโค้กสองขวด เราบอกโอเคเดี๋ยวมาซื้อ เราถ้าเป็นไปได้เราต้องพยายามรักษาสัจจะ นะ ก็จะบอกว่าก่อนจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยผมจะเกริ่นให้ฟังสักสั้นๆสัก สองสาม นาที เกี่ยวกับเรื่องการรักชาติและการรักคนทุกชาติ คืออย่างนี้นะครับ เอ่อเราต้องเข้าใจด้วยว่า ประเทศชาติเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราเป็นคนชังชาติหรือเปล่า เรา ต้องทบทวนตัวเองแล้วก็มาพิสูจน์หาความจริงว่า พระคัมภีร์สอนไว้อย่างไรอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง คือถ้าคริสตชน หรือผู้นำประเทศทำได้หนังทำได้แบบเดียวกับที่ หนังสือเล่มนี้สอน ในการรักชาติรักคนทุกชาติ ผมมั่นใจเหลือเกินครับมันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมันเป็นภาพแห่ง เสรีภาพ อ่าอะไรนะพาราดอนภาพใช่ไหม อะไรนะสามอย่างนะอิสรภาพนะ และถ้าเกิดทำได้นะผมมีความมั่นใจเหลือเกินว่า มันจะก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพของชาติ อ่าทำให้ตามตามหนังสือเล่มนี้นะ หัวข้อการรักชาติและการรักคนทุกชาติ การรักชาติถือเป็นจริยธรรมคริสเตียนหรือไม่ ชาติในทุกวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาล แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์เพิ่งมากำหนดขึ้นในช่วงราวศตวรรษที่สิบแปดนี้เอง แต่เดิมนั้นมนุษย์เราก็อยู่ปะปนกันในแต่ละพื้นที่ มีการอพยพย้ายที่อยู่ไปมา อำนาจรัฐที่ปกครองในแต่ละพื้นที่ก็เปลี่ยนแปลงมาตลอด ประวัติศาสตร์ เมื่ออำนาจรัฐที่ปกครองอยู่อ่อนแรงลง อำนาจใหม่ที่แข็งแรงกว่าก็เข้ามาแทนที่ มีชาติที่สิ้นชาติมีชาติที่เกิดใหม่ บางครั้งชาติเล็กหลายชาติถูกรวบรวมถูกควบรวมเป็นชาติใหญ่ และบางครั้งชาติใหญ่ ก็แยกสลายกลายเป็นชาติเล็กหลายชาติ ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเขตแดนประเทศ ไม่ใช่ความจริงที่เที่ยงแท้ของโลกที่เราต้องยึดมั่นว่าเป็นสิ่งถาวร ก่อนที่จะอ่านต่อไปนะผมขอแทรกนิดนึงก็คือว่า ประเทศไทยเรามีเขตแดนชัดเจนแล้วตอนนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปเยอะมากแล้วเราจะเห็นเขตแดนชัดเจน ในจุดต่างๆที่ตกลงกันล่าสุด ครับแต่เป็นไปได้ ถ้าเกิดสงครามแล้วประเทศไทยจะเสียเขตแดนมากขึ้น หรือประเทศไทยจะได้เขตแดนมากขึ้นหรือมีอิทธิพลมากขึ้น ทีนี้ จะพูดถึง ถ้าเกิดสงครามใหญ่เช่นสงครามโลกครั้งที่สามมหาสงคราม เป็นไปได้ว่าบางชนชาติอาจจะสิ้นชาติ บางชนชาติอาจจะกลับขึ้นมาถือเขตแดน ขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแผ่นดินที่ใหญ่มาก และเคยมีการยึดเขตแดนของแมนจูของคนม้ง ของคนแมวหรือเมียวที่เรารู้จักกันหรือเอ่ออุยกูก็ดีหรืออะไรก็ดีถ้าจีนคอมมิวนิสต์แตกก็เป็นไปได้ว่า จะเกิดเป็นสหพันธรัฐก็ดีหรือจะเป็นประเทศใหม่เลยเช่นประเทศแมนจูหรือ อะไรก็แล้วแต่ก็เป็นไปได้ ว่าจะแยกไปเป็นประเทศฮ่องกงประเทศไต้หวันอย่างมีการรองรับแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ก็พูดกันตามตรงว่าเป็นไปได้ก็คือต้องเกิดสงครามครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และเป็นไปได้ว่า ประเทศหนึ่งจะสิ้นชาติไปเลยเช่น ประเทศลาวอาจจะสิ้นชาติไปเลยกลายเป็นประเทศใหม่ก็เป็นไปได้ หรือ มีการแบ่งเขตแบ่งสรรปันส่วนกลายเป็นลาวเหนือใต้ก็เป็นไปได้เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ ในอนาคต ทุกสิ่งมีความเป็นไปได้แต่เราสนับสนุนสิ่งไหนและอะไรเป็นไปได้มากกว่า ผลสรุปถ้า มีการสงครามเป็นไปได้มากที่สุดเลยคือการสงคราม จะทำให้เกิดการแบ่งสรรปันส่วนเขตแดนใหม่ มีระบอบการปกครองใหม่ๆขึ้นมา นี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่ามันไม่มีใครยอมใครกันง่ายๆอยู่แล้ว ยิ่งเป็นที่ดิน นะครับ เรื่องที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่รู้สึกพระคัมภีร์พระเจ้าซีเรียสเพราะว่ามีตั้งแต่บัญญัติสิบประการว่าอย่า โลภที่ดินของเพื่อนบ้าน ก็จะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเราทำตามถ้าผู้นำประเทศ ทำตามหนังสือเล่มนี้ได้เนี่ยตั้งแต่วินาทีนี้ต้นๆไปหรืออนาคตข้างหน้านี่ มันจะเป็นเรื่องที่ดียอดเยี่ยมเป็นภาพที่สวยงามมาก นะครับโอเคอ่าอ่าอาจจะมีชนชาติมอญประเทศมอญเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งติดกับไทย ซึ่งมีการคุยกันมาแล้วอ่านะมี คือประเทศไทยเราเนี่ย มีคนหลายเชื้อชาติ อย่างผมก็มีหลายเชื้อสายถ้าไล่บรรพบุรุษมีทั้งจีน ทั้งมอญทั้งไทย นะครับ มีทั้งลาว นะ แต่ประเทศไทยเรามีอะไรบ้างครับ มีมุสลิม มีอิหร่านแขกชีอะห์ นะแขกซุนี ที่มาร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันสร้างชนชาตินี้ขึ้นมามีใครอีกครับ ล้านนาลาวอย่างนี้นะนี่แยกเป็นชนชาติครับ มีม้งอ่าเมียวอย่างนี้ มีมุสลิมทางใต้มีอะไรซึ่งมันมีการที่ว่าต่อสู้สู้รบกันมาตลอด นะมีคนลาวอ่ะคนอีสานแบบนี้ มีคนมาลายูอย่างนี้ มีนาที่ผมเล่าให้ฟัง อ่าสรุปเลยก็ที่เห็นเด่นชัดก็คือมีมอญ มีจีนจีนนี่ใช้กำลังเยอะมาก มีไทยอ่า ฮะมีอะไรอีกอิหร่านนะอิหร่านนะ อ่ามุสลิมซุนีอย่างนี้ ห้านะที่เห็นเด่นๆชัดนะ อ่าอาจจะอ่ามีลาวอ่ามีเชียงใหม่ล้านนา นะมีทางใต้ปัตตานีอย่างนี้มาลายูแบบนี้ เห็นไหมครับมันประเทศไทยก็ไม่ใช่ไทยแท้ทั้งหมด นะก็อาจจะเป็นได้ว่าเฮ้ยจะมีแยกประเทศจะมีรวมประเทศจะตกลงกันได้อย่างมีเอกภาพไหม ขอพระเจ้าอวยพรช่วยเหลือเรา นะไม่มีใครอยากจะเสียเขตแดนไปหรอกครับแต่ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์เข้าใจความจริง นะครับแล้วก็อย่าลืมอย่างที่ผมบอกถ้าทำตามหนังสือเล่มนี้ได้มันจะเป็นเอกภาพภราดรภาพเสรีภาพจะมีความชัดเจนมาก โอเคผมจะอ่านออกต่อไปเลย และเมื่อพิจารณาเรื่องชาติในแง่ของเชื้อชาติพระคัมภีร์ก็สอนว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนให้สืบเชื้อสายเดียวกันมาจากมนุษย์คู่แรกที่พระองค์และมนุษย์ทุกคนล้วนเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างตั้งแต่ในครรภ์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่สิบสาม มนุษย์ทุกคนจึงมีพระเจ้าเป็นบิดาองค์เดียวกัน นอกจากนี้ลักษณะเฉพาะของเชื้อชาติ ก็ไม่อาจแบ่งความเป็นชาติได้อย่างแท้จริง เพราะแม้เชื้อชาติของมนุษย์ เราจะมีลักษณะพันธุกรรมบางอย่างแตกต่างกันไปบ้าง เช่นสีผิวหรือลักษณะทางร่างกายบางอย่าง แต่ลักษณะที่ ลักษณะพื้นฐานของมนุษย์นั้นเหมือนกันมากจนเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์เดียวกันแน่นอน ไม่มีสีผิวใดด้อยกว่า สีผิวใด ยิ่งกว่านั้นมนุษย์ยังได้แต่งงานผสมผสานเชื้อชาติเชื้อสายไปมาตลอดประวัติศาสตร์ จนทุกวันนี้เราไม่อาจระบุความเป็นเชื้อชาติที่ตายตัวได้อีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วมนุษย์ทั้งผองคือพี่น้องกันก็คือหลักภราดรภาพ โอเคผมพูดถึงพระเยซูดีกว่าพระเยซูนะครับ ในสมัยพระธรรมคัมภีร์พระองค์เนี่ยมีทั้งเชื้อสายคานาอัน มีทั้งเชื้อสายอียิปต์ เอ่อเชื้อสายยูดาห์ นะครับ มีเชื้อสายแขก นะ เช่นนั้นแล้วเป็นชนชาติรอบข้างเลยรู้สึกจะจอร์แดนเอโดมก็มีนะ แล้วสุดท้ายเอซาวก็มาได้กับพวกชาวยิวอีกเช่นนั้นแล้วในประเทศอิสราเอลนะครับยิวเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ชนชาติยิวครับมันเป็นผสมผสานไปหมดแล้วและผสมผสานมาตั้งแต่ นมนากาเลแล้วครับ นะต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องคุณคุณจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันเป็นยิวแท้ไม่ใช่ครับผสมผสานกันมานานแล้วคุณไปไล่ เชื้อสายวงตระกูลในพระธรรมมัทธิวก็ได้พระคัมภีร์ใหม่ จะเห็นเลยแล้วลองย้อนกลับไปดูว่า ผสมผสานแล้วเชื้อสายโดดเด่นที่ล่าสุดก็คือ เอธิโอเปีย คุณจะสังเกตเห็นคนดำเข้ามาเป็นทหารเป็นตำรวจในประเทศอิสราเอลผมหยิกๆนั่นแหละครับเขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วแล้วใกล้เคียงกับ ดี เอ็น เอ ชาวยิวดั้งเดิมที่มาเปรียบเทียบกันที่อพยพกลับมาจากยุโรป แล้วก็ไปเอาฝั่งแอฟริกามาก็คือเขามั่นใจว่าเป็นเชื้อสายของโซโลมอนที่แต่งงานออกไป เอออะไรนะ เชบานะอ่าเชบานะเอธิโอเปียก็ก็คนที่สมัครใจกลับมาในดินแดนแห่งพันธสัญญา ก็กลับมารวมชาติเป็นชนชาติอิสราเอล เห็นไหมครับ เชื้อสายที่เด่นล่าสุดที่ผมเห็นมาก็คือ มาจากเอธิโอเปียมาจากคนดำตัวดำๆถือ เอ็ม สิบหก ถือปืนคาร์บินคอยปกป้องประเทศ นั่นแหละครับเขาคัดมาแล้วเขาก็ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็รองรับรับรองให้เป็น ชนชาติ อิสราเอลในปัจจุบัน น่า ขอบคุณพระเยซูนะอันนี้พระเยซูทำให้ตาสว่างหลายๆเรื่องเลยทำให้เข้าใจ โอเคผมจะอ่านต่อไป สิ่งที่พระเจ้าปรารถนามากกว่าคือให้เราตระหนักถึงการเป็นประชาชนแห่งโลกของพระเจ้า และเราต้องรักโลกเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงรักโลกยอห์นบทที่สิบยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกเป็นพื้นฐานครับของคริสเตียนเลยที่ว่าพระเจ้าทรงรักโลกนี้ จึงได้ประทานพระบุตรของเราลงมาช่วยให้รอดประมาณนี้นะผมจำไม่ผิด พระเยซูทรงให้เราไปประกาศข่าวดีแก่คนทุกชาติทั่วโลก เพื่อช่วย ทุกคนให้รอดพ้นบาป มัทธิวบทที่แปดข้อที่สิบเก้า บทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ด้วยเหตุนี้เราจึงควรรักคนทั้งโลกเช่นเดียวกับที่รักคนในท้องถิ่น หรือในประเทศของเรา และเราไม่ควรใช้การรักชาติมาเหนือกว่าการรักมวลมนุษย์ทั้งโลก น่าเสียดายที่บ่อยครั้งมีการใช้ความรักชาติมาทำให้ผู้คน ร่วมกันเกลียดชัง ดูถูกดูแคลนเอาเปรียบหรือต่อต้านคนชาติอื่น ไม่ว่าจะในแง่สัญชาติหรือเชื้อชาติก็ตาม ท่าทีเช่นนี้ทำให้ความรักชาติได้เลยเถิดไปจนกลายเป็น การหลงชาติและคลั่งชาติ ในที่สุด ในประวัติศาสตร์โลกก็จะเห็นการคลั่งชาติของคนอารยันในลัทธิหรือพรรคนาซี นะครับที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าชนชาติอื่นๆแล้วก็ไล่ฆ่าข่มเหงชนชาติอื่น แล้วตอนนั้นมีคริสตชนเนี่ยมากมายในเยอรมันนะครับถูกข่มเหงครับ แม้แต่ลัทธิที่เราเชื่อว่าเขาสอนไม่ถูกเช่นลัทธิพยานพยะโฮวา ก็ถูกข่มเหงในช่วงนี้แหละครับเพราะว่าเขามีใจโน้มเอียงเข้าข้าง ยิวอิสราเอล มีพิธีกรรมที่คล้ายๆกัน รัฐบาลนาซีก็เลย จัดการครับเลยตีความว่าเป็นยิวเลยก็เลยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวพยานพระยะโฮวาด้วยเป็นประวัติศาสตร์นะพูดเล่าสู่กันฟัง คริสเตียน สมัยนั้นใครที่ต่อต้าน ลัทธิชาตินิยมนาซีอะไรแบบนี้ที่นาซีตั้งนโยบายขึ้นมา ก็โดนข่มเหงครับ ก็จะมีพวก บาทหลวงทั้งคาทอลิกทั้งคริสเตียนโปรเตสแตนต์ที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคนาซีก็ออกมาต่อต้าน ก็โดนจับฆ่าจดจับทำลายล้างไปหลายคนนะครับ นี่เล่าสู่กันฟัง ยิ่งกว่านั้นพระเจ้ามีพระประสงค์ให้คริสเตียนตระหนักว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นบ้านเมือง หรือชาติที่แท้จริงของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่าบ้านเมืองที่แท้จริงของเราคือสวรรค์ ซึ่งเราจะได้อยู่ในอนาคตฟิลิปปีบทที่สามข้อที่ยี่สิบ ถ้าเช่นนั้นเรายังควรรักชาติหรือไม่ คริสเตียน ยังควรรักชาติด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง ชาติคือสังคมท้องถิ่นใกล้ตัวเรา สังคมท้องถิ่นใกล้ตัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลก ฉะนั้นการรักมนุษย์ทั้งโลกก็ต้องรักมนุษย์ในสังคมท้องถิ่นด้วย สอง เราไม่สามารถแสดงความรัก ต่อคนทั้งโลกพร้อมกันในคราวเดียวได้ ต้องเริ่มกระทำต่อคนในสังคมท้องถิ่นใกล้ตัวก่อน จึงขยายไปสู่ที่ไกล สาม สังคมท้องถิ่น และสังคมโลกมีผลกระทบต่อกันและกัน การที่เรา ทำให้สังคมท้องถิ่นดีขึ้น ก็จะมีผลทำให้สังคมโลกดีขึ้นไปด้วย สี่ แนวคิด เรื่องการรักชาติเป็นช่องทาง หนึ่ง ที่สามารถใช้เพื่อช่วยให้คนในสังคมท้องถิ่น รักซึ่งกันและกันมากขึ้น และเสียสละเพื่อผู้อื่นมากขึ้น การรักชาติเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถใช้เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณ ของผู้คนที่ได้เสียสละเพื่อสังคมท้องถิ่นนั้นมาก่อน หก การรักชาติทำให้เราไม่ปล่อยให้สังคมอื่นมาทำร้ายหรือเอารัดเอาเปรียบสังคมท้องถิ่นทำให้สังคมโลกมีความยุติธรรม พี่น้องครับผมนึกถึงคนหนึ่งระหว่างอ่านก็คือ แม่เต๋อปทีปเสนนะ ท่านเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของคริสเตียนคริสตชนในสมัยแรก และท่านมี พระคุณบุญคุณต่อ ราชวงศ์จักรีอย่างมากเช่นเอาอันที่เด่นๆเลยก็คือ ได้ทำคลอดให้พระนางลำไพพรรณี พระพระภรรยาของ รัชกาลที่เจ็ดแล้วก็นำการแพทย์สมัยใหม่เข้ามาทำให้เด็กรอดตายเยอะแยะมากมายในโลกนี้ แม่เต๋อนะครับเดิมทีจำไม่ผิดเป็นคนพราหมณ์ครับ บรรพบุรุษเป็นคนพราหมณ์ฮินดูพราหมณ์ฮินดู แล้วก็เป็นโหเก่าพ่อแม่เขาเป็นเชื้อสายเป็นโหเก่าเป็น พราหมณ์ที่ใส่ชุดขาวๆนะครับที่คอยเป่าสังอะไรในพิธีใน ราชสำนักไทยแต่มีอันต้องเลิกลากัน หม่อมแม่ตูนกับ มิชชันนารีคริสเตียนเนี่ยจึงรับเลี้ยงแม่เต๋อไว้ตั้งแต่เล็กครับ นะ แล้วก็ได้สั่งสอนในทางแห่งเพสไทบิเลียนโปรเตสแตนต์เพื่อให้แม่เต๋อเนี่ยเป็นพระพรของคนทั่วโลก นะครับศพของท่านปัจจุบันก็ถูกฝังไว้ที่ สุสานที่หนึ่งสำเร็จซึ่งผมเคยเข้าไปเยี่ยมชมมาแล้ว นะก็มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตผมในส่วนหนึ่งเหมือนกัน และพระคริสตธรรมก็สอนเรื่องนี้ทำให้ผมเริ่มนึกถึงเอ๊ะเพราะอะไรถึงเขียนถึงก็เลยเข้าใจกัน เอ่อท่านมีเชื้อสายทาง ศรีลังกาถ้าจำไม่ผิดนะเช่นนั้นแล้วชนชาติไทยเนี่ยไม่ใช่แค่มีคนไทยก็มีชาวอินเดีย แขกนะพาหุรัดโพกผ้า มีคนเอ่ออะไรเนปาลนะมีชาวศรีลังกาเนี่ยเห็นไหมครับ สุดท้ายมีชนกลายเป็นชนเชื้อสายชนชาติไทย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่าโอเคประมาณนี้มีเออนะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรลูกหลานของแม่เต๋อด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะผมจะอ่านต่อไป การรักชาติด้วยเหตุผลเหล่านี้ จะไม่ทำให้เกิดการหยิ่งทะนง และไม่ทำให้เราเกลียดชังดูถูกเอาเปรียบหรือต่อต้านคนชาติอื่น เราต้องรักคนชาติอื่นเหมือนรักคนชาติตัวเอง และให้ความยุติธรรมแก่ชน แก่คนชาติอื่นเท่ากับคนชาติตนเอง ท่านเปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีของการรักชาติและรักทุกชาติ ท่านแสดงออกถึงการรักพี่น้องร่วมชาติโดย ท่านทุกข์ใจที่พี่น้องร่วมชาติของท่าน ยังไม่ยอมเชื่อในพระคริสต์ ทำให้ยังไม่รอดพ้นบาป ท่านกล่าวว่าหากเป็นได้ท่านยินดีที่จะให้ตัวเองตกนรก เพื่อให้พี่น้องร่วมชาติได้รับความรอด โรมบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงสามท่านอธิษฐานวิงวอนเพื่อพี่น้องร่วมชาติอยากให้พวกเขากลับใจแต่ขณะเดียวกันท่านก็รู้ว่า หน้าที่ของท่านไม่ได้มีต่อพี่น้องร่วมชาติเท่านั้น พระเจ้าทรงให้ท่าน ทรงใช้ท่านเพื่อคนชาติอื่นๆด้วยท่านจึงจำเป็นต้องไปประกาศแก่คนต่างชาติและหวังว่าสิ่งที่ท่านทำ จะย้อนกลับไปทำให้พี่น้อง ร่วมกันของท่านได้กลับใจบ้างโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสาม ชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับหรือในภาษาคาทอลิกเรียกว่านักบุญปอนปอนเนี่ยปอนเซนปอนนะเปาโล ปอนเป็นชีวิตที่น่าเคารพนับถือมาก คือจะสังเกตจริงๆนะเปาโลเนี่ยเป็นคนเอเชียครับ เป็นคนยิวอิสราเอล พี่น้องร่วมชาติไม่รักเขาไม่เป็นไรเขาไปประกาศกับฝรั่งหัวทองกับกรีกโรมันแล้วก็เกิดผล นะไปทั่วโลกเลยครับ นอกจากพระเยซูคนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์คริสตศาสนาได้ดีที่สุดก็คือเปาโลครับแล้วก็สำแดงให้เห็นแล้ว ซึ่งไปประกาศกับคนต่างชาติรักคนต่างชาติอย่างเท่าเทียมกันมีความรู้ความเข้าใจ ก็นึกถึงพวกฝรั่งหัวทองในประเทศไทยขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฝรั่งเศสอะไรพวกนี้คือเขาก็มีส่วนร่วม ในการเป็นพระพรกับชนชาติไทย นะคนอังกฤษใช่ไหมโอเคนะพูดสั้นๆหากชาติอื่นรุกรานหรือเอาเปรียบชาติเราเราควรปกป้องหรือไม่ การรุกรานและการเอารัดเอาเปรียบเป็นความอยุติธรรมและเป็นการทารุณต่อผู้บริสุทธิ์ เราจึงต้องต่อต้านเพื่อรักษาความยุติธรรมและปกป้องผู้บริสุทธิ์ แล้วหากชาติของเราเป็นชาติผู้รุกรานที่เข้ามายึดดินแดนของชาติอื่น ที่อาศัยอยู่มาก่อนแล้ว แล้วตั้งเป็นชาติของตนเองขึ้นใหม่ก็คือชาติไทยเนี่ยเราจะเห็นชาติเอ่ออะไรนะเขตแดนชัดเจนก็คือเป็นขวานทองนะปัจจุบันเนี่ย เราควรทำอย่างไร นะเพราะคนใต้ก็บอกว่าโดนรังแกคนล้านนาก็บอกว่าโดนข่มเหง คนลาวก็บอกโดนเอารัดเอาเปรียบ คนกรุงเทพก็สุขสบายแต่ก็ยังมีคนทุกข์อยู่มากมาย เป็นความจริงที่น่าเศร้าที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นทั่วโลก และที่จริงแล้วก็แทบจะไม่มีชาติใดในปัจจุบันที่ไม่ได้ยึดพื้นที่ของชนชาติอื่นในอดีตมาก่อน แต่คนในอดีตก็ได้ยึดพื้นที่ของคนชาติอื่นในอดีตก่อนหน้านั้นด้วยเช่นกัน โลกในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตาม และหากจะให้คนชาติอื่นในอดีตอ้างสิทธิ์ตามประวัติศาสตร์ และต้องการให้คืนพื้นที่ ให้เป็นดังประวัติศาสตร์ก็ย่อมยากที่จะหาข้อยุติ สิ่งที่พอทำได้คือ การที่ชาติที่ครอบครองในปัจจุบัน ขออภัยแก่คนชาติเดิมหรือคนพื้นเมืองเดิมที่เคยถูกยึดพื้นที่ในอดีต แล้วทำความดีชดเชยให้แก่คนเหล่านั้นอย่างเหมาะสม รวมทั้งสร้างให้เกิดความรู้สึกถึงความเป็นชาติใหม่ ร่วมขึ้นมาให้ได้ ใช่ไหมครับนี่เป็นข้อความที่สวยสดงดงามมาก เราจะรักโลกและรักคนทุกชาติได้อย่างไร นอกเหนือจากการร่วมในการประกาศข่าวดี กับคนทุกชาติทั่วโลก เพื่อช่วยทุกคนให้รอดพ้นบาปแล้ว มัทธิวบทที่แปดข้อที่สิบเก้า ยี่สิบสี่บทที่ข้อที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ คริสเตียนยังช่วยโลกได้ด้วยได้โดยการพยายามมีส่วนผลักดันให้โลกนี้ มีสันติภาพ ภราดรภาพ เอกภาพ ความเป็นพี่น้องกัน และความเสมอภาค เห็นไหมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราช่วยผลักดัน ให้ทุกชาติร่วมมือกันสร้างความยุติธรรม และการแบ่งปันให้เกิดขึ้นในโลก นอกจากนี้ เรายังควรสนับสนุนให้มีองค์กร ระดับนานาชาติที่ทำหน้าที่เหมือนรัฐบาลโลก ดังเช่นองค์การสหประชาชาติ เพื่อประสานและควบคุมให้ทุกประเทศ ร่วมมือกันทำให้โลกบรรลุเป้าหมายข้างต้น โอเค จบนะครับ อืม นะ เราจะเห็น ความเป็น ชาติไทย ความเป็นเอกภาพ นะว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นแน่ ขอให้บทความนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำสอนที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ ได้แตะใจได้เป็นที่ระลึกถึงของผู้นำประเทศ ของผู้นำคริสตจักรของคริสตชนทั่วโลกและของพี่น้องต่างศาสนิก เพื่อจะเข้าใจความจริง และได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ รักในพระคริสต์